สวัสดีครับ วันนี้วันสุดท้ายของ Florence ครับ เก็บบรรยากาศยามค่ำคืน ที่นี่ถ้าจะซื้อของผมว่าก็แนะนำเป็นเครื่องหนังครับ เครื่องหนังเนี่ยจะมีหลายร้านราคาตั้งแต่ 4,000 5,000 6,000 แต่ว่าจะมีร้านบางร้านที่เป็นเหมือนกับ เป็น kiosk อะเป็นซุ้มอะอันเนี้ย อาจจะไม่ใช่หนังแท้ อาจจะเป็นหนังเทียม แต่เวลาเราเดินเนี่ยเราจะได้กลิ่นเหมือนหนังแท้ก็ต้องระวังครับ เวลามาซื้อเนี่ยอาจจะต้องดูที่ shop แบบเนี้ย ที่เป็นตึกเนี่ยผมว่าค่อยน่าเชื่อถือหน่อย แต่ถ้าเราไปตามโซนอย่างเช่นผมทำคลิปที่แล้วไชน่าทาวน์แบบนั้นเราจะเจอเหมือนกับกระเป๋าเยอะมาก ที่มีแบบหลายลายหลายสี แล้วก็มีลักษณะเหมือนหนัง แต่เวลาเราจับจริงๆเนี่ย มันจะไม่ใช่หนังนะครับ แต่มันจะเป็น PU ครับ น้ำหอมก็น่าสนใจครับ ตอนนี้2 ทุ่มนะครับ ฟ้ายังไม่มืดเลย ก็จะมีพวก ร้านขายช็อกโกแลต ขายเทียน อันนี้ละน่าจะเป็นร้านเทียนครับ ดูซิผมมองเป็นร้านช็อกโกแลต ร้านเทียนหอม 2 ทุ่มแล้วยังไม่มืดเลยครับ ยังดูสว่างไสวที่นี่จะมืดจริงๆเกือบ3 ทุ่มครับ ที่นี่จะหนาวยังไงก็ตาม การกินไอศครีมก็ยังเป็นที่นิยมครับ ที่นี่ก็เน้นไอศครีมโคน พวกร้านขายวิตามินครับ อาหารเสริม เครื่องสำอาง อัญมณีครับ ที่นี่คนนี้จะสูบบุหรี่และสูบกัญชา แบบเราจะได้กลิ่นตลอดทางเลยครับ กลิ่นกัญชานี่คือแบบ มีเยอะมาก แล้วก็คนที่นี่เหมือนกับว่าถ้าถือ สายสัตว์เลี้ยงนี่จะดู มีเกรดหนึ่งครับ เปอร์โย 3008 มีขายที่นี่ครับ ก็ใกล้ฝรั่งเศส เฮ้ย อัลฟาโรมิโอครับ สวยมาก ผมว่า ใครที่มาเมืองฟลอเรนซ์น่ะ คือมันเดินได้ทั้งเมืองอ่ะ มันเดินแบบ ทุกจุดอะครับ สวยหมด แล้วก็ มี โบสถ์ หรือมหาวิหารแบบรอบๆเมืองเลยครับ แต่ผมอาจจะไม่ได้จบทางด้าน European Study แต่ว่า ทุกจุดนะครับ ที่ผมถ่ายวิดีโอไว้ในคลิป EP 2 ครับ ก็จะ เห็นภาพของโบสถ์ น่าจะเดิน ได้ประมาณสัก 60% ยังมีอีกเยอะมากครับ Guess ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าใครที่เช่ารถแล้วมันจะจอดได้แบบตามจุดต่างๆหรือไม่ เขา ดูระเบียบยังไง อันนี้ผมไม่รู้เลยครับ นี่ร้านอย่างเงี้ย จะไม่ใช่หนังแท้ แต่บางทีอาจจะมีหรือเปล่าแต่ว่าผมไปเดินดูแล้วแบบมันไม่ใช่อ่ะ มันไม่ใช่หนังแท้ อันนี้เป็นถังขยะ ใครจะทิ้งก็ต้องดูนะครับว่าเขาจะแบ่งประเภทยังไงแต่ละถังจะไม่เหมือนกันแล้วก็ต้องเหยียบเอาเท้าเหยียบ ผมทำในช็อตไว้ มีชิงช้าสวรรค์ด้วย ไม่ใช่ชิงช้าสวรรค์ม้าหมุนนะครับ ไอ้ตรงนี้ผมยังไม่เคยมา เนี่ยร้านหนังแบบเนี้ย จะไม่ใช่หนังแท้ หรืออาจจะมีแต่น้อยมากครับ <laughs> ม้าหมุนทรงยุโรป จะมีนักแสดงดนตรีเพื่อแบบเปิดหมวก อยู่เยอะครับ หลายจุด พวกโฮมเลสก็มีเยอะครับ นึกถึงลิก้าลูกชายเลย
มันไม่ต้องมานั่งของ ไอ้ เนี่ยเธอเรื่องนี้
<laughs> นิดหน่อยครับ
ไม่ต้องทำแท็กดีกว่า
แต่ไม่มากไม่มาก
ไม่มากใช่ไหม
ไม่เหมือนคนเก่า
ข่าวหนัก คนนี้แม่บ้านแท้ๆเลยนั่งหน่อย
สวยทั้งเมืองจริงๆครับ ที่แขวนป้ายครับบิลบอร์ด <laughs> มีหลายจุดเลยครับ เขาทำจริงจังมากอ่ะ ตอนนี้2 ทุ่มกว่าแล้วครับ บรรยากาศยัง มีความสว่าง ของแสง เรื่องรถเมล์นี่ผมรีวิวไม่ได้จริงๆ เห็นเขาว่าแบบมันต้องซื้อก่อน บางคนก็บอกว่าใช้บัตรเครดิตทาบขึ้นลงได้เลย ผมก็ยังไม่เคยนะครับ เดี๋ยวบอกจะผิดไป ช็อปกุชชี่ ช็อปนี้ปิดหมดแล้วครับ ส่วนใหญ่ช็อปจะปิดประมาณแบบ6 โมงเย็นทุ่มหนึ่งอย่างเงี้ย นี่ปราด้าครับ ย่านนี้จะเป็นย่านโซนแบรนด์เนม เดี๋ยวถ้า ท่านใดสนใจเดี๋ยวผมส่งลิงก์ใน Google Map แล้วก็ใส่แปะไว้ในช่องคอมเมนต์ครับ Fendi ครับ จะปิดทุ่มหนึ่งครับ ส่วนใหญ่จะปิดทุ่มหนึ่ง เปิดทุกวันแต่ปิดทุ่มหนึ่งโอ้ Fendi นี่ยังกับแจกฟรี <laughs> นี่2 ทุ่มกว่าแล้วครับ มี Burberry ด้วย Tiffany & Co จริงๆ search แบรนด์ใน Google Map ก็ทราบอยู่ครับ Celine ปิดหมดแล้วครับ Omega Ferragamo ครับ โอ้ตึกเขาสวยจริงๆ สวยทุกมุมครับ 2 ทุ่มครึ่งครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ สวัสดีครับ
เขาก็เล่นกันเนาะออกกำลังกายจนมืดจนค่ำเนาะ
ใช่